สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ PosCast โกลบอลเฮาส์สาขาบางโคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับ วิทยาแล้วก็พี่ประการคำปิตะนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับที่กำลังรับฟังอยู่ตอนนี้นะครับ อ่านะครับวันนี้ก็มาคุยนะครับกันสองคนเหมือนเช่นเคยนะครับก็คือถือว่าเป็นรายการใหม่นะครับที่เรามาถ่ายทอดความรู้และก็ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับวันนี้นะครับเราจะมานะครับเล่าประสบการณ์นะครับแล้วก็ วิธีการเลือกซื้อสินค้านะครับหลายๆพื้นที่นะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ หลายๆท่านนะครับหลายๆหมู่บ้านนะครับหลายๆพื้นที่อาชีพนะครับกลับบ้านกันเยอะนะครับสิ่งที่
ครับผม
นะฮะกลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะก็คือ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็มีการต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านนะครับก็แน่นอนละนะครับก็จะมีการไปเลือกซื้อสินค้านะครับเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างแน่นอนวิวิทย์ครับ
ครับผมหลายๆคนนะครับก็เจอกับปัญหานะครับ เวลาเราออกไปซื้อสินค้ากับร้านค้าต่างๆนะครับ ร้านค้าที่อยู่ด้านนอก
ครับ
แต่ไม่ใช่ร้านค้าใหญ่ๆนะครับ
ครับ
จะเกิดปัญหาสิปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องสินค้าไม่หลากหลายใช่ไหมครับพี่การ
สินค้าไม่หลากหลายเนาะเวลาที่เราไปเลือกซื้อสินค้าก็อยากได้สินค้าตัวนี้แต่ก็ไม่มีนะครับบางทีได้สินค้าที่ไม่
ครับ
เอ่อชอบเท่าไหร่นะครับแต่ต้องซื้อเพราะว่าจำเป็นนะครับก็ต้องได้ซื้อ
ครับผมนะครับ
นะครับ
เพราะว่าร้านข้างนอกเนี่ยสินค้าหนึ่งหลักสินค้าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับไม่หลากหลายให้เราได้เลือกได้ชมเยอะแยะนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็อีกประการหนึ่งฮะไม่มีที่จอดรถ
ที่จอดรถก็ค่อนข้างที่จะพื้นที่จำกัดใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับผมอันนี้ก็คือก็มาเล่าประสบการณ์นะครับบางทีผมเคยไปซื้อสินค้าเนี่ย ตามร้านค้าทั่วไปคนแนะนำก็ไม่มีนะครับ
ครับคนแนะนำไม่มี
บางทีเราเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเราอยากจะซื้อสินค้าตัวนี้ แต่เราอยากรู้วิธีการใช้งาน
ครับ
ครับบางทีเราก็ได้รับคำตอบมาอย่างที่เราไม่ต้องการนะครับเราก็ไม่รู้วิธีการใช้งานของเครื่องบางทีก็ต้องได้ซื้อเอาไปให้ช่างทั้งทั้งที่เราไม่อยากจะซื้อเท่าไหร่นะครับ
ครับปัญหานี้หลายๆคนเจอนะนะครับผมก็เคยเจออยู่เวลาที่ไปซื้อสินค้านะครับเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างเนี่ยบางทีช่างนะครับเขียนมาให้แต่ก็ไม่เต็ม
ครับผม
เนาะเพราะว่าที่ทราบแล้วช่างที่บ้านเราเนี่ยส่วนมากเนี่ยประสบการณ์เยอะแต่ในส่วนของความรู้อาจจะยังไม่แน่นนะครับเวลาที่ช่าง ตามบ้านเราเนี่ยถ่ายทอดหรือว่าเขียนใส่กระดาษให้เราเนี่ยบางทีก็ไม่ครบ นะครับบางทีก็ให้เรามาถามพนักงานเอง
ครับผม
บางทีมามาพบพนักงานแล้วพนักงานไม่ค่อยที่จะ รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวสินค้าตัวนั้นเพียงพอนะครับทำให้ปัญหาที่เกิดก็คือเราเราได้สินค้าที่นะครับ ไม่ตรงตามความต้องการของเราเอาไปให้ช่างทำงานก็ไม่ได้นะครับเสียเวลากลับมาเปลี่ยนใหม่อีกนะครับ
ใช่ครับเพราะบางทีเรา อยากจะได้สินค้าชิ้นนี้นะครับอยากจะเราอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า เอาไปใช้ยังไงได้บ้างนะครับ สามารถทดแทนกันได้ไหมนะครับ
ครับ
บางทีเราก็อยากจะได้คำแนะนำดีๆจากพนักงานขายตามร้าน แต่ก็ส่วนน้อยนะครับที่มีพนักงานที่จะมาคอยแนะนำเรานะครับ
ครับ
เรื่องอีกเรื่องนึงนะครับที่เราจะเจอคือราคาไม่คงที่นะครับเพราะว่าบางทีร้านค้าทั่วไปเล็กๆเนี่ยมันไม่มีราคาแปะตัวสินค้าให้เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ
ราคาเออ ครับ
บางทีราคาขึ้นขึ้นลงลงเราไม่รู้ เราไม่สามารถเปรียบเทียบได้เลยว่าแต่ละยี่ห้อราคาต่างกัน
ครับ
หรือว่าคุณสมบัติต่างกันยังไงนะครับ
ครับ
วันนี้เรามีวิธีหรือมีคำแนะนำนะครับว่า ยังไง ให้ได้สินค้าที่ดี
ครับ
ในบ้านเรานะครับ
อ่านะฮะ ก็เป็นปัญหาหลายๆท่านนะครับและอีกปัญหาหนึ่งก็คือบรรยากาศนี่นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของร้านค้าเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างสิ่งที่เจอก็คือฝุ่นเยอะแน่นอนนะพี่ฝุ่นเยอะ
ครับผม
นะครับสองนะครับบรรยากาศร้อนนี่นะครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับสามนะครับ การจัดเรียงสินค้าไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับฝุ่นจับตัวสินค้าเยอะแยะมากมายเลยถ้าพูดถึงเรื่องวัสดุก่อสร้างนะครับปัญหานี้นะกับบรรยากาศต่างๆเนี่ย อันนี้ต้องเจออยู่แล้วนะครับถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะ
ใช่ครับเพราะร้านขายวัสดุก่อสร้างเนี่ยหลักๆเลยที่เราเจอก็คือปัญหาคือฝุ่นก็เยอะ
นะครับ ครับ
สินค้า ถมทับถมกันอยู่ใช่ไหมครับไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเราไม่สามารถเดินเข้าไปดูเข้าไปเลือกได้อย่างสบายใจนะครับ
ครับ แน่นอนละถ้าถ้าพูดถึงเรื่องของวัสดุก่อสร้างก็ต้องมีเรื่องอิฐหินปูนทรายนะครับเสาอะไรต่างๆแล้วก็
ครับผม
ท่อ พี วี ซี เหล็กต่างๆนะครับก็ต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแต่นะครับหลายๆหมู่บ้านหลายๆพื้นที่ตามชนบทเนี่ยไม่สามารถจะเดินทางนะครับเข้ากับตัวเมืองจังหวัดได้ทำให้นะไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาในส่วนของดูสินค้ากับห้างใหญ่ๆนะครับก็เลยทำให้เสียโอกาสในการเลือกซื้อสินค้าที่ดีๆมีคุณภาพราคาถูกๆนะครับ
ครับผม
ในส่วนนี้
ครับผมนะครับบางลูกค้าบางท่านอาจจะไม่อยากจะเสียเวลามาก็เลยอยากจะซื้อสินค้าที่ใกล้บ้านทั้งๆที่ ไม่รู้ว่าราคาถูกหรือแพงกว่าที่อื่นหรือเปล่านะครับเพราะไม่มีโอกาสได้เลือกซื้อนะครับ
ครับ
อันนี้เราวันนี้เราก็จะมีคำแนะนำหรือแนวทางมานะครับว่าเราจะไปเลือกซื้อสินค้าได้ที่ไหนที่ จะให้ได้ดั่งใจที่เราต้องการนะครับ
ปัญหาต่างๆเราลองว่าหมดไปแน่นอนนะครับถ้ามาเลือกซื้อสินค้าที่นี่นะครับกับหัวข้อที่เราโจขึ้นตั้งแต่รอบแรกก็คือที่เดียวจบครบเรื่องบ้านแน่นอนนะครับอ่านะฮะไปที่ไหนครับพี่วิทย์ครับ
ครับผม ครับผม วันนี้นะฮะเราก็มีที่แนะนำให้สำหรับลูกค้าที่กำลังจะก่อสร้างบ้านใหม่นะครับหรือว่าต่อเติมบ้านเก่านะครับหรือว่าผู้รับเหมาที่กำลังมองหาร้านค้าที่กำลัง ขายวัสดุใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้ก็เราขอแนะนำตัวนี้นะฮะที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนนะครับ
นี่อยู่ใกล้ๆเรานี่เอง
ใช่ครับไม่ใกล้ไม่ไกลฮะอยู่ในละแวก
นะครับ
ในอำเภอพังโคนนะครับ
เดินทางก็ถือว่าไม่ลำบากนะครับ
ครับผม
ก็คือเป็นถนนสี่เลนนะทุกวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ถ้าลูกค้ามาจากตัวสกลนคร นะครับถ้ามาจากตัวสกลนครนะฮะเดินทางมาจากตัวสกลนครนะครับก็อ่าโกลบอลเฮาส์จะอยู่ฝั่งซ้ายขวามือ
ครับ ครับผมก็จะอยู่เยื้องๆไอ้เทคโนพาณิชย์พังโคนนะครับผมอ่านะครับก็อยู่เทิร์นรถกลับมาถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่มาจากอุดรหรือว่ามาจากทางวานอนวาริชนะครับก็
เนาะ อ่าฮะ ครับ ครับ
ตรงไฟแดงนะครับ
อ่า
เลยมาทางสกลนครนะครับ
ครับ
ก่อนถึงปั๊มคาลเทคนะครับ
อ่าฮะอยู่ใกล้ๆกันกับปั๊มคอเทคเนาะ
โกลบอลเฮาส์ก็จะอยู่ ใช่ครับ
อยู่ใกล้ๆกันนะครับ
โกลบอลเฮาส์จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ
ครับสังเกตง่ายๆเลยนะฮะป้ายใหญ่ๆโกลบอลเฮาส์เลยนะครับ
อ่า ครับผม
หลังจากที่ลูกค้าแวะเข้ามาแล้วนะฮะสิ่งแรกที่ลูกค้าจะเห็นก็คือนะครับพื้นที่ในการ
ครับ
จอดรถนะครับกว้างขวางนะครับแล้วก็สะดวกสบายด้วย
ครับผม
นะครับในส่วนนี้นะฮะเข้ามา ใช้บริการแล้วนะครับจอดรถเสร็จนะครับสิ่งแรกที่ลูกค้าจะเจอช่วงนี้ก็คือนะครับการตรวจ นะครับ
วัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมินะครับเพื่อป้องกันในส่วนของ โควิดนะครับเชื้อไวรัสตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ซานะครับยัง ต้องระมัดระวังกันอยู่นะครับอ่า
ใช่ครับเพราะโกลบอลเฮาส์เขามี มาตรการการป้องกันโรคโควิดอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะการยิงวัดอุณหภูมินะครับหรือว่าเราจะมีเจล
ครับ
ล้างมือให้ ตามจุดบริการต่างๆนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้สามารถล้างมือกันด้วยกันบ่อยๆนะครับผม
ครับอ่าก็ สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมสวมแมสมาด้วยนะฮะเอออย่าลืมสวมแมสเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าทุกครั้งนะครับตอนนี้นะครับถึงแม้ว่ามาตรการภาครัฐเองจะ
ใช่ครับ
ผ่อนคลายเรื่องของการเดินทางละนะครับแต่นะครับประชาชนที่เดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องสวมแมสตลอด นะครับทุกครั้งที่เดินทางนะครับ
ครับ ครับผมนะครับก็ฝากท่านผู้ฟังด้วยนะครับที่กำลังตัดสินใจที่จะมาซื้อสินค้าที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะครับ ออกจากบ้านนะครับก็พกแมสติดตัวมาด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าท่านใดที่ลืมแมสมาจริงๆทางโกลบอลเฮาส์เราก็มีแจกให้อยู่นะแมสนะครับ
ครับ อ๋ออันนี้คือคือเอ่อมีแจกให้ด้วยแล้วก็อ่ามีจำหน่ายด้วยเนาะนะครับสำหรับโกลบอลเฮาส์เองเขาก็คอยบริการลูกค้ากันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ครับผมนะครับ ใช่นะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วลูกค้าออกจากบ้านลูกค้าจะพกแมสติดตัวตลอดถือว่าเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ
ครับ อ่านะฮะก็คืออ่าสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับเวลาที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการเนี่ยมาตรการโอเคละเข้มข้นแน่นอนสำหรับโกลบอลเฮาส์นะครับสิ่งแรกที่เจอนะครับเข้ามาที่แรกเนี่ยอ่ะนะครับ เห็นลานในส่วนของ กลุ่มสินค้าเฟอร์นิเจอร์ที่วิทย์นะครับ
ครับผม
มีทั้งโซฟานะครับมีทั้ง เตียงโต๊ะทำงานเก้าอี้สำนักงานนะครับหรือว่าจะเป็น ชุดโต๊ะ กินข้าว
ครับ
นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเห็นก่อนแรกๆเลย
จะเป็นจุด
นะครับ
เด่นเลยนะครับเวลาเดินเข้าไปในร้านปุ๊บจะเราจะมีร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับอยู่หลังกระจกนะฮะด้านหน้าเรานะครับ
จุดเด่นเลย ครับ
เรียงสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็มีหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมนะครับ
ครับ โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่โกลบอลเฮาส์แล้วนะครับ เหนื่อยนะครับอยากดื่มน้ำอยากจะกินกาแฟพักผ่อนแล้วก็มีส่วนของมุมสำหรับ เครื่องดื่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟเย็นกาแฟปั่นนะครับ คาปูชิโน่นะครับเอสเปรสโซ่นะครับหลากหลายรสชาติที่ลูกค้าต้องการนะครับน้องๆทีมงานสาวสวยๆนะครับน้องๆคอยต้อนรับลูกค้ากันอยู่นะครับหรือจะเป็นคุกกี้นะครับกินอุ่นๆท้องนะครับหรือจะเป็นในส่วนของขนมขบเคี้ยวต่างๆก็มีบริการให้กับลูกค้าอยู่นะครับค่อนข้างที่จะหลากหลายเลย
ครับผม ครับผม ผมก็เคยเป็นลูกค้าประจำของโกลบอลเฮาส์สาขาบางคนนะครับพี่การเพราะว่าผมเข้าไปซื้อสินค้าวัสดุตกแต่งบ้านเยอะนะครับ ก็ ได้ไปชิมนะฮะกาแฟที่
เอา
ของสาขาบางโคนนะครับก็รสชาติกลมกล่อมนะครับอร่อยนะครับ
เห็นลูกค้านะครับหลายท่านพูดอยู่นะว่าเฮ้ยกาแฟนะครับ ของโกลบอลเฮาส์ลามยอนอร่อยดีนะครับเข้มข้นถูกปากนะครับเอออันนี้เราก็ได้ยินมานะครับก็อยากจะไปลองลองชิมดูก็ หลังจากที่มาชิมดูแล้วเหมือนกับคำคำพูดจริงด้วย
อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยแล้วก็รสชาติของเขา กลมกล่อมสามารถแจ้งน้องได้ว่าอยากจะได้แบบเข้มข้นหรือว่า นุ่มนวลนะครับหรือว่ารสชาติสบายๆบอกได้เลย จะชงชงได้เลยนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ หลายพื้นที่นะครับที่เราไปซื้อตามท้องตลาด อาจจะไม่ถูกปาก ลูกค้า ผมเชื่อว่ามาที่นี่เนี่ยรับรองว่าถูกถูกปากแน่นอนนะครับสำหรับกาแฟหรือว่า ชาหรือว่าอะไรอีกล่ะนะครับเยอะแยะมากมายหลากหลายเมนูเลยนะครับพี่วิทย์ครับ
ครับผมก็เสน่ห์ของร้านกาแฟที่โกลบอลเฮาส์สาขามงคลนะครับก็จะมีน้องๆนะครับ
ครับ
ที่คอยบริการแบบยิ้มสดใสน่ารักน่ารักนะครับผมแล้วก็ประกอบกับ
ครับ
กาแฟที่น้องๆเขาชงน่ะ รสชาติอร่อยกลมกล่อม
ครับ
ก็เลย สมบูรณ์แบบเลยครับผม
อยากอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับลองลองลองมา ชิมลองดูนะครับว่าเป็นยังไง
ครับจะเหมือนจะเหมือนกับเราสองคนหรือเปล่านะครับ
นะครับใช่นะครับรู้สึกว่ามีโปรโมชั่นเยอะด้วยนะนะครับมีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็มีนะแต่ว่าต้องเป็นช่วงโปรโมชั่นที่เขามีวันเกิดด้วยนะเห็นผมเเห็นเขาเขียนมาว่าเมื่อลูกค้า มีวันเกิดตรงกับวันนี้นะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ
ครับผม
หรือว่าวันแม่อย่างเงี้ยนะครับถ้ามากับแม่ก็ ฟรีหนึ่งแก้วเงี้ยนะครับเขามีโปรโมชั่นตลอดเวลาเลย
มีโปรโมชั่นกับแล้วแต่ช่วงเทศกาลช่วง
นะครับ ใช่
เดือนไหนเดือนไหนอะไรใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นโปรโมชั่นที่ หลายๆร้านค้านะครับตามหมู่บ้านของเราหรือว่าที่อื่นเขายังไม่มี นะครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นจุดเด่นนะครับของโกลบอลเฮาส์สาขามงคลที่เขายกร้านกาแฟมาไว้ใน
ครับ
ร้านขายวัสดุก่อสร้างด้วยนะครับ
อ่าเผื่อลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับเดินช็อปสินค้าเหนื่อยนะครับก็สามารถนะครับมาซื้อกาแฟจิบน้ำเย็นๆกาแฟอร่อยๆนะครับพักผ่อนไปด้วยก็เดินซื้อของไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับบรรยากาศนี้นะฮะ
ครับผม
เชื่อว่าหลายๆที่ไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่านะครับโซนแถวอำเภอบางโคนเนี่ยเพราะว่าโกลบอลเฮาส์เนี่ยถือว่านะครับเป็นห้างถือว่าเป็นห้างสรรพสินค้านะครับสิ่งแรกที่เข้ามาคือเจอเลยนะครับคือบรรยากาศนะครับเขาติดแอร์ด้วยนะ
ครับผม
นะเขาติดแอร์ด้วยนะนะครับแต่สังเกตว่าถ้าร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปเนี่ยไม่ติดแอร์ นะครับแต่นะครับลบลบคำว่าวัสดุก่อสร้างไปเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเฉพาะ
ครับผมก็
อิฐหินปูนทรายอย่างเดียว
ใช่ครับผม
นะครับถือว่าเป็นห้างสรรพสินค้า
ครับผม
นะครับ เนาะบรรยากาศเข้ามาเย็นสดชื่นนะครับอยากเดินเลือกซื้อสินค้าเนี่ยทั้งวันเลย นะครับเผลอๆเดินเพลินๆเลยนะครับ เขาเปิดตั้งแต่กี่โมงนะพี่นะเขาเปิดตั้งแต่
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะครับ
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งนะฮะจนถึงเวลาสิบเก้านาฬิกา
นะครับ หนึ่งทุ่มตรงกันเลย
ใช่ครับผม
นะครับเผื่อลูกค้าสะดวกช่วงเวลาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับ
ครับผมบางคนก็ลูกค้าบางคนบางท่านนะครับที่ยังไม่เคยเข้ามาใช้บริการที่โกลบอลเฮ้าส์สาขาบางคนนะครับเหมือนกับที่เราสองคนได้ไปใช้บริการนะครับ
ครับ
บางคนก็จะมองว่า มีแค่สินค้าวัสดุก่อสร้างมี ปูนมีเหล็กอย่างเดียวนะครับ
ครับ
แต่ที่โกลบอลเฮ้าส์สาขาบางคนที่เขาเปิดเปิดขายเนี่ย
ครับ
มีทุกอย่างเลยนะครับสินค้าเกี่ยวกับ ต่อเติมบ้านตกแต่งบ้านตั้งแต่รากฐานนะครับพวกเหล็กพวกปูนพวก
ครับ
อิฐหรือกระเบื้องมุงหลังคาต่างๆนะครับ
ครับ
จนถึง ก่อสร้างบ้านเสร็จสามารถไปซื้อสินค้า ที่ ตกแต่งภายในบ้านด้วยนะครับ
ครับ
จนรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าวัสดุต่างๆนะครับถือว่ามาที่นี่นะครับก่อสร้างบ้านหลังหนึ่งไม่ต้องไปที่ไหนอีกแล้วครับผม
ผมเชื่อว่าหัวข้อที่เราเกริ่นขึ้นมาที่แรกก็คือที่เดียวจบครบเรื่องบ้านนะครับเพราะว่ามาที่นี่จบแน่นอน นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับ รากฐานนะครับแม้นะครับรากฐานเสร็จปุ๊บนะครับก็ตกแต่งบ้าน นะครับแล้วก็ อะไรล่ะนะครับเกี่ยวกับเครื่องใช้อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศทีวีนะครับเขาก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม
มีแต่สินค้าที่ แบรนด์ชั้นนำชั้นนำเลยนะจากที่ที่สังเกตมาก็จะมีโตชิบ้าฮิตาชินะครับ
ครับผม
แอล จี นะครับซัมซุงนะครับ อะไรอีกล่ะเยอะแยะมากมายเลยในส่วนของสินค้าที่โกลบอลเฮาส์นำมาให้กับลูกค้าได้เลือกกันนะครับ
ครับผมนะครับแล้วก็อีกที่สำคัญนะครับผม ได้มีโอกาสไปซื้อเหล็กนะครับซื้อเหล็กที่โกลบอลเฮาส์สาขาบางโคนนะครับเหล็กเขาเต็มทุกเส้นนะครับ
เต็มเลยนะนะฮะ
ใช่ครับได้มาตรฐานมอกนะครับผม
มอกด้วยอันนี้หน่วยงานราชการนะครับสามารถเข้ามาซื้อได้เลยนะครับ นะฮะเพราะว่า
ใช่ครับ
สเปคต่างๆที่หน่วยงานราชการเขาต้องการก็คือมอกนะครับเหล็กเส้นทุกทุกตัวทุกเส้นเนี่ยต้องเต็ม
อ่าตรงในมาตรฐานตามที่เขาเขียนแบบมา
นะครับ อันนี้โกลบอลเฮาส์เขาการันตีนะผมว่านะครับการันตีได้เลยนะฮะสำหรับราคาเหล็กนะครับเชื่อว่าราคาเนี่ยถูกกว่านะครับที่อื่นแน่นอนนะครับเชื่อว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าจากที่เราสำรวจมาก็หลายพื้นที่นะสำหรับร้านค้าเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ก็ผมก็ได้มีโอกาสไปซื้อเหล็กหลายๆที่นะครับ
ครับ
นะแล้วก็มาเล่าสู่ประสบการณ์สู่กันฟังนะครับ บางทีเหล็กตามร้านค้าต่างๆเนี่ยเราซื้อถูกก็จริงนะครับ
ครับ
แต่เหล็ก ไม่เต็ม
ไม่เต็ม
ครับ อาจจะเป็นเหล็กสองมิลอาจจะเป็นแค่มิลแปดมิลหกประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ที่โกลบอลเฮาส์เขาราคาเขามาตรฐานเพราะว่า
ครับ
เขาได้มาตรฐานมอกเหล็กเต็มทุกเส้นนะครับ
ครับ อ่า
อ่าอันนี้ก็ ลูกค้าสามารถแบบว่ามั่นใจได้เมื่อมาซื้อสินค้าที่โกลบอลเฮาส์สาขาบางโคน
ครับ อ่านะฮะสำหรับอ่ารากฐานถือว่าสำคัญนะผมว่านะนะครับรากฐานถือว่าสำคัญเวลาที่เราจะก่อสร้างอะไรเนี่ยนะครับรากฐานถือว่าสำคัญเพราะว่าถ้ารากฐานไม่สำคัญแล้วเนี่ยนะครับ
ครับผม
เอ่อเหล็กเป็นสนิมบ้างไม่เต็มบ้างนะครับโครงสร้างก็จะ อ่อนแอนะครับไม่ได้มาตรฐานก็ทำให้มันเพพังเสียหายนะครับอายุการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะนะครับยาวนานนะเวลาที่เราจะสร้างมาแต่หลังเนี่ยนะครับเป็น
ครับผม ใช่แล้วครับ
สิบยี่สิบปียังไม่พังเลยนะแต่ถ้ารากฐานไม่ดีนะครับปีเดียวนึงก็พังละ นะครับ หลายๆท่านเจอปัญหานี้นะครับเวลาที่ผู้รับเหมาไปซื้อเหล็กไม่ได้มาตรฐานไม่เต็มเนี่ยนะครับทำให้รากฐานบ้านมีการแตกร้าวนะครับก็เสียค่าบำรุงรักษาอีกนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาไม่จบ
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าเราไปซื้อสินค้าเนี่ยเราไม่สามารถเอากลับได้แล้วฮะทางคุณเฮาสาขาคนเขาก็จะมีบริการจัดส่งด้วยนะครับ
อ่าฮะอันนี้ดีเลยนะฮะดีเลยนะครับ
ครับ เราก็ไม่ต้องแบกภาระเอากลับเองนะฮะเพราะว่าเราซื้อสินค้าเนี่ย
ครับ
ครบแล้วก็หลากหลายด้วยนะครับเราจัดส่งทีเดียวเลยนะครับ หลังจากที่ไปผมไปซื้อเหล็กเราก็ได้ มีโอกาสนะครับเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมสินค้า ด้านในร้านนะครับเป็นสินค้าตกแต่งภายในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างพวกนี้เขาก็มีหลากหลายให้เลือกเยอะนะ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอลูมิเนียมนะฮะประตูหน้าต่างที่เป็นไม้หรือว่าประตูอลูมิเนียมเนี่ยเขาเป็นสำเร็จรูปเลยนะครับพร้อมติดตั้งเลยนะครับ
ครับ วันวันก่อนที่ผมเข้าไปใช้บริการที่โกลบอลเฮาส์นะครับซื้อตั้งใจจะมาซื้อกระเบื้องนะครับแต่ได้อย่างอื่นกลับมาด้วย
ครับผม
ได้อะไรรู้ไหมฮะ
ได้อะไรครับ
ได้เครื่องทำน้ำอุ่น อ่าราคาถูก
อ๋อ
นะครับแล้วก็พนักงานอ่าบริการแนะนำดีนะครับเอ่อเรื่องของอ่าการติดตั้งการรับประกันนะครับแล้วก็สินค้าที่ต้องซื้อเพิ่มคือบางครั้งเราเราซื้อสินค้าเนี่ยครับถ้าพนักงานแนะนำเราไม่ต้องจ้างช่างก็ได้เราสามารถติดตั้งเองนะครับบางอย่างนะอันนี้คือน้องๆนะครับที่ให้บริการแล้วก็ให้คำแนะนำเนี่ยรู้สึกว่า มีความรู้นะครับแล้วก็แนะนำดีนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายแล้วก็บริการเราดีด้วยนะครับสำหรับพนักงานน้องๆเลยอันนี้ขอชมเลยนะครับ
ครับผมจุดเด่นของ โกลบอลเฮ้าส์ สาขาบุคคลที่ผมไปนะ พนักงานเขา ต้อนรับดีมากเลยครับพี่ยานนะครับเพราะว่าแล้วก็คอย
ครับ
take care แนะนำสินค้าที่เราจะซื้อ ไม่มาเดินตามให้เรากวนใจนะครับหลายๆที่นะครับเวลาเราเลือกซื้อของเนี่ยพี่การจะรู้สึกไหมถ้าเราไปเลือกปุ๊บเนี่ยพนักงานเดินตามเราก็อึดอัดใจนะ
ครับ เหมือนจ้องอย่างเราจะขโมยอะไรหรือเปล่าจับผิดแล้วใช่งั้นนะฮะ
เหมือนเราจะขโมยของสักอย่างแต่เราอยากจะเลือกซื้อด้วยตัวเองนะครับ
<laughs> เออ ครับ
พนักงานเขาก็ ไม่ได้มาวุ่นวายกับเราเท่าไหร่นะครับ
อ่าฮะ
นอกจากว่าเราจะ ขอความช่วยเหลือจากน้องๆเขานะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเขาช่วย
ครับ
ยกของขึ้นรถแล้วก็มัด พร้อม ที่จะกลับบ้านเลยนะครับ
โอ้โหนะครับถือว่า
นะถือว่าไปขายแล้วก็พามาคิดเงินแล้วก็
ครับ
เอาไปส่งถึงรถ นะครับบางทีผมก็ประทับใจตรงนี้แหละนะครับ
ครับ
มันเป็นจุดเด่นของเขาด้วยนะครับ ผมไปซื้อสินค้าที่อื่นเนี่ยไม่มีเลยนะว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะไม่มีแต่ที่ไม่มีไม่มีครับไม่มี
มีไหมไม่มีนะ ครับ
ผมถึงกล้าพูดได้ว่าโกลบอลเฮาส์เขามีจุดเด่นเรื่องงานบริการนะครับ
ครับ
ผมถือว่าเขาบริการดีนะครับเป็นร้านค้าอีกร้านหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับที่ลูกค้าหลายๆท่านกำลังมองหาร้านที่บริการดีแล้วก็สินค้าได้คุณภาพแบบนี้นะครับผมแนะนำเลยที่โกลบอลเฮาส์สาขาเมืองโคนนะครับ
ครบหลากหลายแน่นอนนะครับสินค้าทุกประเภทสินค้าเกี่ยวกับ การตกแต่งบ้านนะครับสินค้าเฟอร์นิเจอร์นะครับกลุ่มสินค้าเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเข้ามาใช้บริการเนี่ยนะครับประทับใจอีกอย่างหนึ่งพี่วิทย์นะครับก็คือหนึ่งแหละ น้องนะครับที่ที่มาให้คำแนะนำเราเนี่ยบางบางบางครั้งเนี่ยเขาพาเราเดินทัวร์เลยนะเดินทัวร์ทั้ง store เลย นะครับบางทีเราไปเจอสินค้าตัวนี้ อ่ะไม่ได้ตั้งใจมาซื้อแต่เราเจอเราชอบเนี่ยเราก็ซื้อติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับอ่านะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่พนักงานเขาใส่ใจลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการนะครับ
หลายๆท่านนะครับที่เข้ามาใช้บริการที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนคงจะได้รับบรรยากาศนะหรือว่าได้ สัมผัสกับการบริการของพนักงานที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนนะครับพี่การ
ครับ ครับเชื่อว่านะครับหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาใช้บริการนะครับที่โกลบอลเฮาส์ผมคิดว่า ลืมบรรยากาศคำว่าร้านวัสดุก่อสร้างไปได้เลยนะ นะครับผมถือว่าเวลาที่เข้ามาใช้บริการที่โกลบอลเฮาส์เนี่ยหนึ่งแหละบรรยากาศแอร์นะเย็นๆนะครับเหมือนห้างสรรพสินค้าเลยนะครับกลุ่มสินค้าไม่ได้มีเฉพาะ
ครับผม
วัสดุก่อสร้าง นะครับมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ประทับใจก็คือนะครับเวลาที่เข้ามาใช้บริการน่ะน้องๆนะครับสามารถแนะนำนะครับ เทคนิคแล้วก็การใช้งานต่างๆของสินค้าได้ค่อนข้างที่ดีเลยนะผมว่านะครับ
ครับผม
อ่านะฮะเชื่อว่า อี พี นี้นะครับอาจจะเป็น อี พี ที่ลูกค้านะครับแล้วก็อยากเชิญชวนลูกค้าเข้ามาใช้บริการลองดูนะครับร้านค้าร้านค้าหนึ่งนะนะครับที่บางท่านยังไม่รู้ว่าเฮ้ย โกลบอลเฮาส์ร้านค้าเกี่ยวกับ ขายเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างน่ะมีขายอยู่ที่ตัวอำเภอ นะครับเป็นร้านใหญ่ นะครับมีสินค้า ครบหลากหลายค่อนข้างเยอะเลยนะครับพี่วิทย์
ครับผมนะครับสำหรับ อี พี นี้เราก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับให้ลูกค้าได้มี เป็น ร้านค้าอีกร้านค้าหนึ่งนะฮะที่สามารถเข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้นะครับผมสำหรับ
ครับ
อี พี หน้านะครับ เราจะ
เดี๋ยวเราจะเจาะลึก
ครับ
ไปในตัวร้านค้าทั่วไปนะครับที่มีสินค้าอะไรบ้างที่ขายกัน
ครับผมนะครับก็
นะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าช่วงทั่วไป
ครับ
จะเป็นร้านของโกลบอลเฮาส์เองนะครับเราจะเจาะลึกเข้าไปเลยว่าเขามีอะไรเด่นๆสินค้าตัวไหนดีๆนะครับโปรโมชั่นตัวไหนตัวไหนบ้างนะพี่วิทย์เนาะ
ครับผมก็ฝากท่านผู้ฟังนะครับที่ฟังเราอยู่นะครับก็
ครับ
ติดตามเรานะครับ อี พี หน้านะครับเราจะพาเข้าไป
ครับ
ลุยโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนนะครับว่า ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ครับ
สำหรับ อี พี นี้นะครับเราสองคนก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ครับเดี๋ยวเจอกันนะฮะรอบหน้านะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ